ธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่อง ความหลงในสงสาร บทที่หก สองพี่น้อง บรรยากาศภายในอุโบสถถูกความเงียบเข้าครอบงำอีกวาระหนึ่ง เมื่อผู้ตัดความหลงในสงสารทั้งสี่องค์ต่างพากันปรงธรรมสังเวช อากาศปลายเดือนมกราคม แม้จะหนาวเหน็บ หากก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการสนทนาของพระผู้ตัดความหลงในสงสารสิ้นแล้ว เพราะความหนาวความร้อนเป็นเรื่องของธรรมชาติภายนอก ซึ่งมีอำนาจครอบงำจิตของปุถุชนให้เกิดสุขหรือทุกข์ได้ ส่วนผู้ข้ามพ้นบนวังแห่งสงสารสาคร ความร้อนความหนาวมิอาจทำให้จิตของท่านสุขหรือทุกข์ได้เลย กระผมอยากทราบรายละเอียดของเหตุการณ์ที่ท่านส่งสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกไปปราบเขมรขอรับ สมภารวัดป่ามะม่วงพูดขึ้นเพื่อทำลายความเงียบ พระเถระเจ้าจึงเล่าว่า เราได้สั่งให้สองพี่น้องคือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกและเจ้าพระยาสุรศรี นำทัพไปปราบจลาจลในเขมร และให้ลูกชายเราไปด้วย อยู่ทางนี้ก็นัดแนะกันว่าให้พระยาสันจับเรา โดยเราใช้อุบายทำเป็นคนวิกลจริต พอดีกับเวลานั้นพระสงฆ์ทั้งหลายประพฤติเสียหายกันมาก มีเรื่องราวฟ้องร้องกันไม่เว้นแต่ละวัน เราเรียกพระทั้งหลายเข้ามาแล้วประกาศว่า เราเป็นพระโสดาบัน และถามพระทั้งหลายว่าพระที่เป็นปุถุชนจะไหว้คฤหัสถ์ที่เป็นพระโสดาบันได้หรือไม่ ถ้ารูปไหนตอบว่าไม่ได้ก็ถูกลงโทษด้วยการเฆี่ยน เราก็สั่งทหารให้เฆี่ยนต่อหน้าประชาชน การกระทำเช่นนี้ก็เพื่อให้คนทั้งหลายเห็นว่าเราเป็นคนสัญญาวิปลาสผิดจากมนุษย์ธรรมดาสามัญไม่น่าจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินอีกต่อไป พระเถระเจ้าสั่งให้เฆี่ยนพระแล้วไม่บาปหรือขอรับ พระโบเฮียวถามด้วยความสงสัย พระเถระเจ้าจึงขยายความว่า เราไม่ได้สั่งให้เฆี่ยนพระแต่ให้เฆี่ยนคนโกนหัวห่มผ้าเหลือง หมายความว่าอย่างไรขอรับ พระเถระผู้บวชใกล้จะครบสิบสองพรรษาถามอีก หมายความว่าคนที่เราเฆี่ยนไม่ใช่พระ คือเราให้หานักโทษประหารมาโกนหัวแล้วก็ให้นุ่งผ้าเหลือง มิได้มีการบวชแต่อย่างใดการถูกเฆี่ยนก็ยังดีกว่าถูกประหารชีวิตมิใช่หรือ ดีกว่าขอรับเพราะการประหารชีวิตต้องเข้าข่ายปาณาติบาต พระบัวเหียวกราบเรียน นั่นสิ พระโสดาบันเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์จะกระทำปาณาติบาตได้อย่างไรกัน ก็อย่างที่บอกแล้วว่าที่เราต้องทำเช่นนั้นก็เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของชาติบ้านเมือง พระเถระเจ้ากล่าวด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว แล้วจึงเล่าต่ออีกว่า เราก็ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ทุกอย่าง ต่อมาทางอยุธยาเกิดมีเรื่องขึ้นแต่ก็ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่ เราสั่งให้พระยาสันยกกองทัพไปปราบเสร็จแล้วให้ยกกลับมายังกรุงธนบุรี และล้อมพระราชฐานไว้ จับเราบวชเสีย ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามแผน กระนั้นก็ปรากฏว่ามีนายทหารที่จงรักภักดีและมีฝีมือจะทำการต่อสู้ เราจึงต้องประกาศแก่ทหารเหล่านั้นมิให้สู้เพราะบุญวาสนาของเราหมดแล้ว บ้านเมืองควรจะเป็นของสองพี่น้องเขา พระยาสารบังคับให้เราบวชแล้วกักบริเวณไว้ที่พระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าวัดแจ้งซึ่งอยู่ในเขตพระราชฐาน แต่ต่อมาพระยาสารเกิดกำเริบเสบสารอยากเป็นใหญ่เพราะหลงไหลในยศและอำนาจ คงจะเหมือนกับการเมืองสมัยนี้กระมัง พระเถระเจ้าเปรียบเทียบ สมภารวัดป่ามะม่วงจึงแสดงความเห็นบ้างว่า กระผมเคยอ่านหนังสือพิมพ์สมัยที่จอมพลแปลกเป็นนายกรัฐมนตรี มีคนเขียนบทความมาลงกระผมยังจำมาจนทุกวันนี้ เขาเขียนไว้ว่า ตำแหน่งการเมืองนี่มีสภาพเหมือนยาเสพติดใครได้แล้วก็ถอนตัวไม่ขึ้นและจะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมตัวลืมตนคิดว่าตนเป็นผู้วิเศษที่วิเศษเลอเลิศกว่าคนอื่น ประเทศชาติจะเป็นอย่างไรก็ช่างขอให้ตัวเองได้มีอำนาจ ได้เป็นคนบริหารประเทศตามใจของตัวเองเท่านั้น กระผมก็ไม่ทราบว่าคนเขียนเขาตั้งใจจะว่าจอมพลแปลกหรือเปล่า แต่กระผมก็มีความเห็นว่านักการเมืองจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดไม่ว่าจะยุคใดสมัยใด ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะพวกเขายังตัดความหลงในสงสารไม่ได้ ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในสงสารสาครอีกนาน พระเถระเจ้าบอกเหตุผล กระผมอยากฟังพระเถระเจ้าเล่าต่อขอรับ พระบัวเหียวพูดขึ้นขณะที่หลวงพ่อในป่านั่งขัดสมาธิหลับตาฟังไปเรื่อยๆ ตกลง เราจะเล่าต่อ สรุปว่าพระยาสันเกิดลืมตัวเพราะความอยากเป็นใหญ่ หรือจะเรียกว่าหลงไหลในตำแหน่งทางการเมืองก็ได้ เมื่อจับเรามาบวชพระยาสันก็นำเงินที่เราเก็บไว้เพื่อจะให้สหายของเรามีไว้ใช้ในเวลาที่เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ไปแจกจ่ายซื้อความเป็นพวก คือเอาเงินซื้อพวกซื้อเพื่อนเป็นการสนับสนุนบัลลังก์ของตน เหมือนที่ผู้แทนสมัยนี้ซื้อเสียงกัน พระเถระเจ้าเปรียบเทียบอีก จากนั้นพระยาสันก็ตั้งตนเป็นกษัตริย์ ทางกรุงธนบุรีก็ส่งข่าวไปยังสหายของเรา สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจึงได้นำทัพกลับ มาถึงวัดสะเกตก็มาพักทัพอยู่ตรงนั้น พวกทหารในกองและข้าราชบริพารก็อัญเชิญให้เถลิงราชสมบัติ วัดสะเกตเดิมชื่อวัดสะแก เมื่อสหายเรามาสระผมที่นี่และแต่งกายให้ดีเพื่อเตรียมตัวเป็นพระเจ้าแผ่นดิน วัดนี้จึงได้เปลี่ยนชื่อจากวัดสะแกมาเป็นวัดสะเกต เมื่อสหายเราเข้ามากรุงธนบุรีในฐานะพระเจ้าแผ่นดิน ก็สั่งให้ประหารชีวิตพระยาสันที่ทำการเกินพอดี แล้วก็สั่งให้ประหารชีวิตเรา ซึ่งขณะนั้นบวชเป็นพระภิกษุแล้ว ประชาชนในสมัยนั้นจึงเชื่ออย่างแน่นแฟ้นว่า รัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรีทรงมีรับสั่งให้ประหารชีวิตเราโดยการทุบด้วยท่อนจันทร์ สหายคนหนึ่งซึ่งหน้าตาเหมือนเรารับอาสาตายแทนดังที่ได้เล่าแล้ว คนที่รู้ความจริงในเรื่องนี้มีเพียงสอง คือสหายของเราและน้องชายของเขา เพราะได้วางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว หลังจากประหารชีวิตเราเสร็จแล้ว ในเวลากลางคืน สหายของเราก็ส่งเราไปนครศรีธรรมราช โดยออกไปทางราชบุรี ไปพักอยู่ที่ปากท่อก่อน จากนั้นจึงไปนครศรีธรรมราช สหายของเราและน้องชายของเขาได้บำรุงเลี้ยงเราอย่างดี นี่คือความจริง ซึ่งไม่ตรงกับประวัติศาสตร์บันทึกไว้ ก็อย่างที่เราบอกแล้วว่า บุคคลที่รู้ความจริงในเรื่องนี้มีเพียงสอง คือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกกับเจ้าพระยาสุรศรี สหายของเรากับน้องชายของเขามิได้เป็นสามัญชนอย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจ แท้จริงเขาเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าแผ่นดินแห่งสุโขทัย เหมือนที่เราเป็นกษัตริย์เพราะเป็นโอรสของพระเจ้าบรมโกศ หากไม่มีเชื้อสายของกษัตริย์ก็คงจะเป็นกษัตริย์ไม่ได้ เพราะคนที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินนั้นจะต้องมีบุญวาสนามาก่อนมิใช่ว่าอยู่ๆจะก้าวจากสามัญชนมาเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นไปไม่ได้ แต่เคยเป็นกษัตริย์แล้วกลับเป็นสามัญชนได้ใช่ไหมขอรับ อย่างเช่นหลวงพ่อของกระผมเป็นต้น พระบัวเหียวอดเสียไม่ได้ที่จะเย้าพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อของท่านเป็นสามัญชนก็จริง แต่ท่านก็เป็นอริยวงศ์ซึ่งถือเป็นเชื้อสายวงศ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนเราท่านและหลวงพ่อในป่า การจะเป็นเชื้อสายของอริยวงศ์ได้จะต้องบำเพ็ญบารมีกันหลายภพหลายชาติ ยากยิ่งกว่าการเป็นราชามหากษัตริย์เสียอีก พระเถระเจ้ากล่าวเสียงเรียบ ท่านพระครูจึงเรียนถามว่า พระเดชพระคุณขอรับ หากกระผมจะกราบเรียนถามเกี่ยวกับพระโอรสที่มีพระนามว่าเจ้าฟ้าเหม็น จะได้หรือไม่ขอรับ ท่านคงอยากทราบข้อเท็จจริงเรื่องเจ้าฟ้าเหม็นเป็นกบฏในสมัยรัชกาลที่สองใช่ไหม ขอรับ แต่ถ้าพระเดชพระคุณไม่ประสงค์จะตอบก็ไม่เป็นไรขอรับ พูดอย่างเกรงใจ อยากรู้อะไรก็ถามได้เราไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบังอีกต่อไป แล้วจึงเล่าเรื่องเจ้าฟ้าเหม็นว่า เจ้าฟ้าเหม็นเป็นโอรสของเราที่เกิดจากธิดาของสหายเรา กล่าวคือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนอกจากจะเป็นสหายของเราแล้วยังเป็นพ่อตาของเราอีกด้วย ท่านย่อมทราบดีว่าคนที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินนั้นมักจะมีนางสนมกำนันมากมาย แล้วก็มีโอรสธิดาเต็มบ้านเต็มเมือง เจ้าฟ้าเหม็นจึงมีศักดิ์เป็นหลานของรัชกาลที่สอง ต่อมาได้คบคิดกับน้องสาวเพื่อก่อกบฏ แต่ถูกรัชกาลที่สองทรงจับได้เสียก่อน จึงมีรับสั่งให้ประหารชีวิตทั้งพี่ทั้งน้องนอกจากนี้ยังมีพวกทหารคนสนิทและข้าราชบริพารที่ร่วมคิดขบฏในครั้งนี้ด้วย ทุกคนถูกประหารชีวิตหมด ใช้เวลาประหารถึงสี่วันกว่าจะแล้วเสร็จ เรื่องก็มีเท่านี้ กระผมยังอยากฟังเรื่องที่พระเถระเจ้ากู้ชาติ อยากรู้รายละเอียดว่าทำอย่างไร และสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกกับน้องชายของท่านได้ช่วยกู้ชาติด้วยหรือไม่ พระบัวเหียวกราบเรียนบ้าง กระผมก็อยากฟังเรื่องที่ท่านทำนุบำรุงพระศาสนาหลังจากกู้ชาติสำเร็จแล้ว อาจารย์เห็นพ้องกับศิษย์ พระเถระเจ้าจึงพูดรับรองว่า ตกลง เราจะเล่าตามที่ท่านทั้งสองอยากฟัง แล้วจึงเล่าว่า เมื่อกรุงแตกเราได้รวบรวมสมัครพรรคพวกตีฝ่าวงล้อมพม่าออกไปและวางแผนที่จะไปตีจันทบุรีเป็นลำดับแรก เราได้พามารดาและน้องสาวไปไว้ที่ราชบุรีก่อน จากนั้นจึงมุ่งหน้าไปตีจันทบุรี ท่านมีน้องสาวด้วยหรือขอรับ ท่านพระครูถามขึ้น มี คือมารดาของเราซึ่งคนทั่วไปเรียกว่าแม่นกเอี้ยงตามชื่อที่มารดาเราเรียกตัวเอง ทั้งที่ความจริงท่านชื่อไหฮอง ท่านไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเราเป็นโอรสของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ จึงสร้างเรื่องขึ้นมาว่า ท่านชื่อนางนกเอี้ยง มีสามีเป็นคนจีนชื่อไหฮอง เมื่อคลอดเราแล้วท่านก็ได้สามีใหม่เป็นคนจีนและมีลูกสาวคือน้องสาวของเรา สมัยนั้นผู้หญิงต้องพึ่งสามีคือต้องมีสามีหาเลี้ยง มิฉะนั้นจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความลำบาก โดยเฉพาะคนที่เคยอยู่ในรั้วในวังเช่นมารดาของเรา เมื่อออกมาใช้ชีวิตแบบสามัญชนก็ทำไร่ทำนาไม่เป็น ต้องพึ่งสามี ไม่เหมือนผู้หญิงสมัยนี้ที่พึ่งตัวเองได้ พระเถระเจ้าเล่าเรื่องราวของโยมมารดา แล้วสหายของท่านกับน้องชายคือเจ้าพระยาสุรศรีไปช่วยตีจันทบุรีด้วยหรือเปล่าขอรับ ท่านพระครูถามอีก ยังไม่ได้ไป เพราะตอนนั้นบ้านเมืองกำลังระส่ำระสายยังไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ก่อนตีจันทบุรีเราได้ไปตั้งทัพอยู่ที่ระยอง ได้แอบซ่องสุมผู้คนและอาวุธที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของวัดถ้ำวัฒนมงคล กิ่งอำเภอเขาชะเมา เป็นเขตติดต่อกับจังหวัดจันทบุรี ยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์หลงเหลืออยู่ในถ้ำนี้ ขึ้นสนิมหมดแล้วเพราะเวลาล่วงเลยมาถึงสองร้อยสิบแปดปี เมื่อเราตีจันทบุรีได้และตั้งทัพอยู่ที่นั่นสหายของเรากับน้องชายของเขาก็มาสมทบ ที่เราประทับใจและรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณสองพี่น้องมากก็คือ เขาไม่ได้มากันลำพังสองคนแต่ได้ไปรับมารดาและน้องสาวของเราที่ราชบุรีมาด้วย จากนั้นเราก็วางแผนร่วมกันที่จะไปปราบก๊กเจ้าพระฝาง ซึ่งเวลานั้นไปอยู่ที่พิษณุโลกเพราะไปตีได้เมืองพิษณุโลกไว้ เมื่อเรายกทัพไปตีพิษณุโลกได้ เจ้าพระฝางหนีไป เรายกทัพกลับมาที่อยุธยา แล้วก็รู้สึกสังเวชใจที่เห็นสภาพของเมืองหลวงถูกทำลายอย่างย่อยยับ กระทั่งคืนวันหนึ่งเราฝันเห็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับสมเด็จพระพนรัตน์พระอาจารย์ของท่าน อย่างที่เล่าไปแล้วเมื่อสักครู่ เป็นอันว่าเมื่อเราย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่ธนบุรีและสถาปนาตัวเราเป็นพระเจ้าตากสินหรือพระเจ้ากรุงธนบุรี แล้วจึงเริ่มแก้ปัญหาต่างๆซึ่งนอกจากจะเป็นปัญหาด้านการศึกสงครามแล้วยังมีปัญหาเรื่องปากท้องของราษฎร กล่าวคือในช่วงที่บ้านเมืองเกิดศึกสงครามทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ที่เรียกกันว่าข้าวยากหมากแพง ราษฎรไม่มีข้าวและเกลือจะบริโภคเพราะทำนาไม่ได้ถึงสองปี เราต้องซื้อข้าวและเกลือในราคาแพงมาแจกจ่ายราษฎร ด้วยความสงสารและเห็นใจในทุกข์ร้อนของพวกเขา ท่านลองนึกดู ขณะนั้นเราคือพ่อของชาติ ลูกๆกำลังอดอยากปากหมอง แล้วพ่อจะเป็นสุขได้อย่างไร พระเถระเจ้านึกย้อนไปถึงครั้งที่ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินแห่งธนบุรี กระผมเข้าใจขอรับกระผมเองก็เคยประสบปัญหาที่คล้ายคลึงกันนี้ สมัยที่วัดของกระผมยังไม่มีอะไรคือกระผมหมายถึงว่าสมัยที่กระผมมาเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ใหม่ๆวัดยากจนมาก พระเณรบิณฑบาตไม่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เวลาญาติโยมเขานิมนต์กระผมไปเจริญพระพุทธมนต์ในงานมงคลต่างๆเขาถวายภัตตาหารอย่างดีมีทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่กระผมกลับฉันไม่ลงเมื่อนึกถึงลูกวัดว่ากำลังอดอยากปากหมอง ครั้นจะขอญาติโยมเขาให้ใส่ปิ่นโตมาถวายลูกวัดก็ไม่กล้า ท่านพูดยิ้มยิ้ม พระปูเหียวจึงถือโอกาสพูดบ้างว่า แต่ตอนที่ผมมาบวชอยู่วัดป่ามะม่วงวัดอุดมสมบูรณ์แล้วขอรับ สงสัยผมจะนำความอุดมสมบูรณ์มาด้วย ท่านพูดยิ้มยิ้มเช่นกัน ท่านพระครูจึงกราบเรียนถึงสาเหตุที่ทำให้วัดเจริญรุ่งเรืองว่า มีพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งท่านแนะนำว่า หากต้องการให้วัดอุดมด้วยวัตถุธรรมและศาสนธรรมก็ให้สวดพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรให้ได้พันจบ กระผมเริ่มสวดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า มาครบพันจบเอาเมื่อสองปีที่แล้ว ใช้เวลาสวดอยู่ถึงสิบเจ็ดปี นอกจากนี้กระผมยังสอนกรรมฐานให้ญาติโยมเขาด้วย วัดก็เจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับ ปีหน้าจะยิ่งเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเมื่อท่านได้พบกับสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วซึ่งเราได้พบท่านมาแล้ว พระเถระเจ้าผู้ซึ่งเคยเป็นกษัตริย์พระองค์เดียวของธนบุรีทำนาย พบที่ไหนขอรับ พบในฝันเหมือนที่เราพบ พระเถระเจ้าตอบและทำนายต่ออีกว่า ท่านจะพบบทสวดพาหุงมหากาและนำมาเผยแผ่ให้ญาติโยมเขาสวดกัน บทสวดนี้จะเป็นที่นิยมไปทั่วโลก เพราะเมื่อญาติโยมสวดพวกเขาก็จะเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ ชื่อของท่านก็จะดังไปทั่วโลกดังจนกระทั่งมีพระธรรมทูตรูปหนึ่งซึ่งมีจิตริษยา เห็นความดังของท่านเขาก็ทนไม่ได้ เลยเขียนวิจารณ์ท่านด้วยถ้อยคำหยาบคายผ่านทางเส้นลวดไร้สายที่เรียกกันว่าเว็บไซต์ ถึงเวลานั้นท่านจะทำอย่างไร พระเถระเจ้าทดสอบคุณสมบัติทางใจของสมภารวัดป่ามะม่วง กระผมจะทำได้ก็คือเกิดธรรมสังเวช สังเวชว่าผู้ทำหน้าที่เป็นธรรมทูตแต่ขาดคุณสมบัติของธรรมทูตที่พระพุทธองค์ทรงวางหลักเกณฑ์ไว้ในโอวาทปาติโมกข์ข้อแปดกับข้อเก้า คืออนูปวาโทอนูปคาโต การไม่กล่าวร้ายหนึ่งการไม่ทำร้ายหนึ่ง คนที่จะสำเร็จมรรคผลจะต้องไม่กล่าวร้ายไม่ทำร้ายใครหากพระรูปนั้นท่านทำก็เท่ากับท่านขาดคุณสมบัติของพระธรรมทูตด้วย หมดโอกาสที่จะสำเร็จมรรคผลด้วย ผมว่าท่านน่าสงสารมากนะขอรับ นั่นสิ เราถึงได้เป็นห่วงพระศาสนา เราตั้งความปรารถนาไว้ อยากให้พระพุทธศาสนาอยู่คู่ประเทศสยามตลอดไป เหมือนดังปณิธานของเราที่จารึกไว้ในศาลวัดอรุณราชวราราม ความตอนท้ายว่า คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านสอนญาติโยม โดยเฉพาะญาติโยมที่เป็นชาวธนบุรี ขอให้ท่านบอกพวกเขาว่า ถ้ารักเราก็ขอให้ตั้งใจสวดมนต์ ปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐาน แล้วจะรักษาชาติ รักษาพระศาสนาไว้ได้ ช่วยบอกพวกเขาว่า พระศาสนาจะอยู่ได้ก็ด้วยการปฏิบัติเท่านั้น ลำพังปริยัติอย่างเดียวไม่อาจรักษาพระศาสนาไว้ได้ ในอนาคตจะมีการบิดเบือนพระธรรมคำสอน เกิดสัทธรรมปฏิรูป เขาจะสอนศาสนาตามใจที่เขาต้องการให้เป็น อะไรที่เขาปฏิบัติไม่ได้ เขาก็จะตัดทิ้งไป ถ้าไม่ปฏิบัติธรรม ไม่เอาพระพุทธศาสนาเข้ามาไว้ในใจ ก็จะไม่รู้คำสอนที่แท้จริงที่พระพุทธองค์ทรงสอน เรื่องนี้สำคัญมาก การที่เรามาพบท่านก็เพื่อจะมาบอกเรื่องนี้ บอกต่อหน้าพระประธานในโบสถ์ซึ่งเป็นพุทธานุสติ ต่อหน้าอาจารย์ของพวกเราคือหลวงพ่อในป่า ท่านจะต้องรับภาระอันสำคัญยิ่งนี้ไปจนกว่าจะล่วงลับดับขันธ์ กระผมยินดีขอรับและจะปฏิบัติหน้าที่นี้จนสุดความสามารถ ชีวิตของกระผมขออุทิศให้กับพระศาสนา จะทำหน้าที่ของศากยบุตรพุทธโอรสไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ สมภารวัดป่ามะม่วงพูดเสียงหนักแน่น นอกจากพระธรรมคำสอนจะถูกบิดเบือนเหมือนที่พระยาตากพูดแล้ว ศาสนิกอื่นที่คิดร้ายต่อพระพุทธศาสนาจะพากันทำลายพุทธสถาน จะมีการระเบิดภูเขาที่สลักองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่ เพื่อจะทำลายให้สิ้นซาก จะไม่ให้เหลือสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา ดังนั้นหากชาวพุทธไม่เอาพระพุทธศาสนาเข้ามาไว้ในใจ ด้วยการปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐาน พระพุทธศาสนาก็จะหมดไปในที่สุด หลวงพ่อในป่าพูดทั้งที่ยังหลับตา